สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมย้ายประเทศ แอนนา โพสต์ตัดพ้อ เตรียมทิ้งทุกอย่าง ย้ายไปประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม แอนนา โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม ระบุว่าที่ผ่านมาแอนนาดูแลคนมากมาย รับงานไม่เลือก เพื่อทุกคนอยู่สบาย แต่หลังจากนี้จบคดีนี้แอนนาจะทิ้งทุกอย่างทั้งงานทั้งชื่อเสียง ไปอยู่ประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก กับสามีก็เคลียร์จบแล้ว ต่อไปจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองบ้าง ที่ผ่านมาเครียดมาก ทั้งการโดนวิจารณ์ เรื่องการรีแคปนางงาม การทำงาน ชีวิตส่วนตัว เหนื่อยมากกับการเป็นคนในแสง ถูกวิพากษ์ทุกวัน ก่อนสิ้นปีจะดับไฟทุกดวง ทิ้งทุกอย่าง ขอบคุณทั้งคนที่ support และไม่ support โดยโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้าไปให้กำลังใจแอนนาเป็นจำนวนมาก และบอกว่าเคารพทุกการตัดสินใจของแอนนา บ้างก็บอกว่าให้แอนนารีบกลับมาแก้ไขในส่วนที่ผิดและเริ่มต้นใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ